สวัสดีค่ะ ชื่อแก้วนะคะนริศราจิตเที่ยง อายุ 15 ปีค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ โรงเรียนอัสสัมชัญศึกษานะคะ ก็ความสามารถพิเศษก็ชอบก็เล่นดนตรีค่ะ เล่นกีตาร์คลาสสิก เล่นตีกลองชุดนะคะ เล่นเปียโนค่ะ งานอดิเรกก็ชอบอ่านหนังสือ งานอดิเรกชอบอ่านหนังสือเล่นดนตรีนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแสดงเป็นพิธีกรให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่บูธของเจเล่บิวตี้ค่ะ ซึ่งเป็นเยลลี่ที่อร่อยมากนะคะ เป็นเยลลี่ที่ดื่มแล้วบิวมากค่ะ แก้ว confirm ค่ะ เป็นเจลลี่ที่ มี ไฟเบอร์ แล้วก็คลอโรฟิลนะคะ แคลอรี่ต่ำค่ะ ยังไงก็ขอฝากเจเล่บิวตี้ด้วยนะคะ เป็นเจลลี่ที่ มีอร่อยดีมีวิตามินค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามแก้วด้วยนะคะ ให้กำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ